สวัสดีค่ะน้องๆที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ น้องๆ FC ส่งรูปวาด fan art เข้ามาให้พี่อ้อมใน Facebook นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรูปแรกกันก่อนนะคะ รูปแรกนี้ก็ส่งมาจากน้องออกัสค่ะ น้องออกัสก็ใช้แอปวาดมาให้พี่อ้อมนะคะ รูปน่ารักมากๆเลยนะคะ รูปต่อไปนะคะก็ส่งมาจากน้องแทนค่ะ ว้าว มีน้องแทนกับพี่อ้อมนะกำลังจะเดินเข้าบ้านด้วยกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะน้องๆ รูปวาดน่ารักกันทุกคนเลย วันนี้นะคะพี่อ้อมก็อยู่ในเกม Roblox เหมือนเดิมค่ะ ซึ่งวันนี้พี่อ้อมจะชวนน้องๆเข้าไปเล่นในด่าน meepcity กันค่ะ ด่าน meepcity จะมีการอัปเดตอะไรน่ารักน่ารักกันบ้าง เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นด้วยกันเลยอ๋อเยโยตอนเนี้ยเราก็อยู่ที่ร้าน pet shop กันนะคะ เรดวันนี้มีของเล่นมาใหม่นะ เดี๋ยวพี่อ้อมจะซื้อของขวัญให้เลยนะจ๊ะ ว้าว พี่อ้อมคะเรดอยากได้จังเลยค่ะ ของเล่นใหม่ของเล่นใหม่ เย้ ได้เลย เรดตามเข้ามาเลย ว้าว ไปดูหน่อยสิ มีอะไรอัปเดตใหม่ ไหนสิ ว้าว นี่ไง ของเล่นใหม่ อุ๊ย น้องๆ คะ มีอาหารของเจ้ามีฟด้วยค่ะ เฮ้ย น่ารักจังเลยนะเนี่ยโอ้ราคา 250 คอยนะ ซื้อไปเลย เย้ ว้าว และนี่อะไรเนี่ย ของเล่นอะไรเนี่ย ว้าว และนี่ก็ของเล่นอีกชิ้นหนึ่งนะคะ เฮ้ย น่ารักจังเลยอ่ะ เปลี่ยนได้หลายสีนะคะเนี่ย เอ๊ะ จะเอาสีอะไรดีนะเนี่ย โอ้เอาสีเขียวดีกว่านะ นี่เลยราคา 450 คอยค่ะ ซื้อไปเลยนะคะ เอ้ย ยังไม่หมด ยังมีของเล่นสปริงอีกนะเนี่ย ว้าว เด้งดึงเด้งดึง นี่ก็น่ารักนะ นี่เดี๋ยวซื้อไปดีกว่านะเนี่ย ท่าทางเรสจะชอบมากๆเลยนะเนี่ย จัดไปเลย 550 คอย อุ๊ย มีน้ำด้วย ว้าว เรสจะได้กินน้ำแล้วนะ จัดไปเลย 250 คอย ปะ เราไปข้างนอกกันต่อดีกว่านะ ว้าวแว้นไปเลย บึ้นบึ้นวันวันวัน ว้าวพี่อ้อมฮะ นานๆที่จะเข้ามาใน meepcity นะคะเหมียว ใช่แล้วจ้ะแบล็กกี้ เดี๋ยวเราไปดูเฟอร์นิเจอร์กันก่อนนะ สวัสดีครับ ต้องการเฟอร์นิเจอร์อะไรดีครับ ขอดูกันนะคะ มีอะไรมาใหม่ๆบ้าง เอ้ยเราจะซื้ออะไรดีนะเนี่ย ว้าว น้องๆคะมีโต๊ะไม้ด้วยนะโอ้โต๊ะไม้ก็มีหลายสี พี่อ้อมเลือกสีชมพูนี่แหละ แค่100 coin เอง แล้วก็แจกันดอกไม้ค่ะวิแจกันดอกกุหลาบ ซื้อไปตกแต่งโต๊ะซะหน่อยนะเนี่ย เอาไปเลย เอ๊ะที่บ้านยังไม่มีกระจกเลยนะ เดี๋ยวซื้อกระจกไปสักบานนึงดีกว่าไหมแบล็กกี้ ดีเลยฮะเหมียว จัดไป เอ๊ะอย่างอื่นเราก็ซื้อได้เยอะแยะแล้วนะเนี่ย อุ๊ย มีรูปภาพมาใหม่นะจ๊ะ ไหนซิขอดูหน่อย เอ๊ะอันนี้ก็น่ารักนะ เอาอันนี้ดีกว่า นี่เลยจัดไปหนึ่งรูป <laughs> ว้าว ยังไม่หมดยังมีรูปเด็กผู้ชายด้วยนะ เอาอันนี้อีกอันนึงดีกว่า ได้แล้ว ไปกันต่อเถอะแบล็กกี้ เฮ้ย เดี๋ยวเราไปเดอะพลาซ่ากันดีกว่านะคะ เอ๊ะรู้สึกว่าเราจะเริ่มหิวแล้วนะแบล็กกี้ หิวไหมอะแบล็กกี้เริ่มหิวพิซซ่าแล้วนะคะเหมียว ถ้าอย่างนั้นเรามาดูร้านพิซซ่ากันก่อนนะจ๊ะ เอ๊ะวันนี้จะกินพิซซ่าอะไรดีนะ อ๋อหน้าเปปเปอโรนีดีกว่า ไปกันเลย กองทัพต้องเดินด้วยท้อง มาเลยมาเลย พิซซ่าร้อนๆ หอมกรุ่นจากเตา มา พร้อมแล้วก็กินแล้วนะคะ ทานเลย แบล็กกี้เล็กกินด้วยกันนะยำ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  อร่อยจังเลยนะเนี่ย อร่อยอร่อยสวัสดีเพื่อนอานี่ไม่ใส่เสื้อด้วย <laughs> เอามากินพิซซ่าด้วยกันนะ <laughs> โอ้อะไรเนี่ยพี่อ้ามฮะน้องเขาไม่ใส่เสื้อฮะเหมียว อุ๊ยแบล็กกี้ดูสิในร้านพิซซ่าน่ะมีทิชชู่ไว้บนโต๊ะด้วยนะโอ้โห มีทิชชู่จริงๆด้วยนะคะเหมียว ว้าวเดี๋ยวเราไปแวะโรงพยาบาลกันหน่อยดีกว่านะเนี่ย ไม่ได้มาตั้งนานแล้วอะสวัสดีค่ะคุณหมอ สวัสดีจ้าออมแอมอ้าวมาเที่ยวโรงพยาบาลเหรอจ๊ะเชิญเลยจ้า อ้าวเพื่อนเป็นอะไรอะ เมื่อคืนนะสิฉันโดนผีหลอกอะจับไข้หัวโกรนเลยอะแถมยังลื่นตกบันไดด้วยนะหัวล้านเลย อ๋อผมเธอร่วงหมดหัวเลยหัวล้านเลยอะ <laughs> อ๋อไม่ต้องกลัวนะ เฮ้ยฉันจะอยู่เป็นเพื่อนเธอเองว้าวเดี๋ยวเราไปดูห้องของมีฟดีกว่านะคะอุ้ยดูดิเจ้ามีฟนอนน่ารักเชียวเอเอ เอเอ หลับสบายเลยนะเนี่ย <laughs> พี่อ้อมฮะทำไมอยู่ดีๆพี่อ้อมใส่เฝือกล่ะฮะเหมียว เฮ้ยไม่รู้ใส่เฝือกหรือโบกปูนเนี่ยแบล็กกี้ <laughs> ดูสิมีกลิ้งได้ด้วย <laughs> อุ้ย มีปีน่ารักนะ เข้าโรงพยาบาลยังต้องไปกลิ้งกลิ้งในโรงพยาบาลเลยอะ <laughs> อ๋อสวัสดีอ้อมแอมสวัสดีจ้าเพื่อนๆ นี่เพื่อนๆมาเที่ยวกันต่อเถอะ นี่ฉันจะพาเธอมาบ้านฉันนะ มาเลยเข้ามาสิ นี่วันเนี้ยฉันว่าฉันจะซื้อเฟอร์นิเจอร์มาตกแต่งบ้านใหม่หน่อยนะ เธอมาช่วยฉันตกแต่งหน่อยนะ ได้เลยครับ นี่ ตามสบายเลยนะ ไม่ต้องเกรงใจบ้านฉันเองแหละ เอาละค่ะน้องๆ เดี๋ยวเรามาตกแต่งบ้านก่อนนะคะ แต่อันดับแรกนะ เดี๋ยวเรามาเอาของเล่นให้เจ้ามีของเรากันก่อนนะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราลองวางของเล่นดูนะ นี่เลย เอาเลยเลสเล่นเลย ดึงกระดึงกระดึงฮะพี่อ้อมคะเรสชอบมากๆเลยค่ะ เหมือนได้ออกกำลังกายนะคะ เฮ้ย เรสชอบพี่ก็ดีใจนะเนี่ยอุตส่าห์ซื้อมาให้เนี่ยได้เยอะๆนะ เอาละค่ะระวังถาดน้ำไว้ให้เจ้าเรดของเรานะคะ นี่เลยแล้วก็วางอาหารไว้ให้ด้วยนะคะ เอ๊ะไม่รู้ว่าเจ้าเรดอาจจะหิวเมื่อไหร่นะ อุ๊ยกินข้าวแล้ว กินใหญ่เลยงำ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 ฮ่า เรดอร่อยจังเลยนะคะ ไม่ได้กินข้าวมาหลายปีแล้วค่ะ อ๋อกินเยอะๆนะเรด จะได้อ้วนๆนะ โอ้มีน้ำด้วยค่ะถาดน้ำ เดี๋ยวพอเรดหิวน้ำเรดก็จะไปกินน้ำนะ เอา <laughs> เข้าห้องน้ำ ยังต้องอ่านหนังสือพิมพ์ด้วยเหรอเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราจะวางของเล่นนะคะ อีกอันนึงไว้ให้เรดด้วยนะคะ เผื่อว่าเรดอยากจะเล่นนี่ไง มันเป็นที่นอนค่ะ ที่นอนไว้สำหรับเจ้ามีของเรามานอนเล่นตรงนี้ได้นะคะ ว้าว น่ารักจังเลยอ่ะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ ซื้อโต๊ะสีชมพูมา โต๊ะไม้สีชมพูจะวางไว้ตรงไหนดีนะ วางไว้ตรงนี้ดีกว่าข้างๆเตียง แล้วก็มีชั้นสีขาวไว้นะคะ ไว้สำหรับวางของค่ะ ว้าว แล้วก็วางแจกันดอกไม้ไว้ข้างบนด้วยนะ อุ้ย ห้องดู colorful สุดๆเลยอ่ะ ดูหวานแหววมากเลย เอ๊ะ แล้วก็กระจกสีชมพูนะคะ เดี๋ยวเราจะวางไว้แถวๆในห้องนี้นี่แหละ เดี๋ยวนะก่อนนะ ขอขยับอันนี้ก่อน นี่ แล้วก็วางกระจกไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ชั้นสีขาว เราก็จะมาวางใกล้ๆชั้นวางของตรงนี้ค่ะ ส่วนห้องนี้นะคะ ก็จะตกแต่งรูปวาดใหม่นะคะ นี่เลย เป็นรูปภาพนะคะ นี่ที่เพิ่งซื้อมาใหม่ๆเลยนะคะ ติดไว้ตรงนี้รูปนึงนะคะ แล้วก็ ติดไว้ด้านนี้อีกรูปนึงค่ะ นี่น่ารักจังเลยอะ แบล็กกี้ชอบไหมล่ะ ว้าว แบล็กกี้ชอบมากๆเลยค่ะเหมียวอ๋อร้อนจังเลยนะเนี่ย วันนี้อากาศร้อน เดี๋ยวมาตกแต่งห้องน้ำใหม่ดีกว่า นี่เป็นวอลเปเปอร์สีเหลืองนะคะ สลับสีขาวนะ แล้วก็จะเป็นพื้นหินอ่อนสีดำค่ะ ให้มันดูคล้ายๆกับเป็นห้องน้ำสักทีนะเนี่ย <laughs> อ๋อร้อนจังเลย เหงื่อแตกหมดแล้วเนี่ย ยังไงก็ขออาบน้ำก่อนนะ อ๋อผมขออาบด้วยคนสิครับ เต็มที่เลย เข้ามาอาบได้เลยนะ นี่อ่างของฉันเป็นอ่างเป็ดจากกุชชี่ด้วยนะ ค่อยยังชั่วหน่อยเนาะ อากาศร้อนๆอย่างเงี้ยได้อาบน้ำเย็นๆนี่มันสดชื่นจริงๆเลยนะเนี่ย อ๋อ ใช่แล้วครับ ได้หมดถ้าสดชื่น <laughs> ว้าอาบน้ำเสร็จแล้ว ไหนมาขอส่องกระจกหน่อยสิอ๋อ ทำไมไม่มีเงาสะท้อนเลยเนี่ย <laughs> ไม่ส่องก็ได้ ขอเต้นก็ได้นะเนี่ย อ้าว วันนี้เราก็สนุกกันมาทั้งวันแล้วนะแบล็กกี้ เดี๋ยวเราเข้าบ้านไปพักผ่อนกันดีกว่าเนาะ ได้เลยฮะเหมียว แบล็กกี้ก็หิวข้าวนะฮะ เดี๋ยวแบล็กกี้ไปอาบน้ำกินข้าวดีกว่า เหมียว เอาละค่ะน้องๆ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการผจญภัยของพวกเราในคราวนี้สนุกกันไหมล่ะ เตรียมพบกับการผจญภัยครั้งใหม่ได้ในคลิปหน้านะคะ ถ้าน้องๆคนไหนชอบอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพี่อ้อมด้วยนะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย